สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่เป๋และพี่ยาไทยเอ็กตร้าพลัสนะคะ
ค่ะ
เรามาอยู่กันที่นี่นะคะกับโซนของตำบลบางจากใช่ไหม
ใช่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกับคุณพี่ที่ชื่อว่า
พี่สมยศค่ะ
พี่สมยศค่ะสวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะเลยค่ะ
ทุกคนค่ะนี่คือเกษตรกรตัวจริงเป็นลูกค้าจริงๆของไทยเอ็กตร้าพลัสเรา
ใช่ค่ะ
นะคะพี่สมยศใช้มานานหรือยังเอ่ย
ใช้มา 4-5 น้ำเลยครับ
4-5น้ำแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะไหนๆเราก็มาแล้วเรามาดูว่าบ่อของพี่สมยศเนี่ยเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยค่ะ
นี่มาดูเลยนะคะอันนี้เป็นบ่อ
นี่ค่ะ
PE ใช่ไหมพี่สมยศ
ครับปี 100% ครับ
100% เลย
น้ำลึกเท่าไหร่พี่
ครับ น้ำลึกประมาณ1.8 เมตรครับ
แล้วมันเป็นบ่อที่ดูดเลนไหม
ดูดเลนครับ
แล้วความเค็มเท่าไหร่
ความเค็ม5 แต้ม
ก็ถือว่าน้อย
5 แต้มถือว่าน้อยนะพี่นะแล้วเจอปัญหากุ้งลอกนิ่มบ้างไหม
ก็น้อยนะตั้งแต่ใช้เตต้าพัดนี้ไม่เจอทีนะเมื่อก่อนเจอ
อ๋อ ก่อนหน้านู้นเจอ
ครับ
แล้วพี่เจอไทยพัฒน์ได้ยังไง
นายกแนะนำมานายกสอนแนะนำมาครับ
อ๋อนายกสอนค่ะค่ะค่ะ
เป็น นายกสอนเนี่ยเป็นลูกค้าที่แสนน่ารักของเราอีกคนนึงนะคะที่แบบใช้แล้วบอกต่อคนเยอะมากอย่างนั้นถามพี่สมยศนิดนึงว่าโซนเนี้ยโซนบางจากเนี่ยเรามีเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเยอะไหมคะ
ใช่
ก็เยอะใช้ได้นะครับ
เยอะใช้ได้แล้วเขาได้รู้จักกันหมดไหม
รู้จักกันครับ
เขาใช้ไทก้าพัดเหมือนเราไหมคะ
ไม่เหมือนนะบางคนใช้น้อย
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ว่าปล่อยกุ้งยังไงบ่อนี้พี่สมยศปล่อยเท่าไหร่
ครับ ปล่อยไป300,000ครับ
300,000
ไล่กว่า
บ่อกี่ไร่
1 ไร่
ไล่กว่า
1 งานครับ
ถ้า1ไร่1งานเท่ากับว่าลงกุ้งแน่นถูกไหมคะเพราะว่าปกติแล้ว1ไร่ก็จะลง100,000แต่ของพี่1 ไร่ลง300,000เท่ากับปล่อยกุ้งแน่น
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ครับ ครับ
พี่ก็ต้องใช้ไทยตาพัดเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ก็ถือว่าโอเคไหมแล้วตอนเนี้ยไหนบอกให้ฟังหน่อยว่าพี่สมยศเนี่ยใช้ไทก้าพัดอยู่ในปริมาณแค่ไหนตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมเตรียมบอก
ค่ะ
เริ่มต้นผมมา วันแรกที่ลงกุ้งก็ผมลงไป3 กระสอบ
อือฮึ
แล้วก็
เหตุผลที่ลง3กระสอบคือเราปล่อยกุ้ง
300,000
300,000ครับ
300,000
100,000ต่อหนึ่งกระสอบเนาะ
ใช่
ประมาณครับ
อือฮึ
แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ลง2 วันกระสอบ2 วันกระสอบพอไป20 กว่าวันผมก็เริ่มลงวันละกระสอบ และตอนนี้กุ้งผม50 วันตอนนี้วันละ2 กระสอบแล้วครับ
ก็คือลงตอนไหนคะ
แต่ผมจะเพิ่มเช้าเย็น
เช้าเย็น
อ๋อก็คือเช้าหนึ่งกระสอบ
ช่วงเช้ากับเย็นครับ
เย็นหนึ่งกระสอบ
ครับ
นะคะจริงๆคือมันอะแดปใช้ตามที่เราต้องการเลยใช่ไหมคะ
ครับผมลงง่ายๆครับ
แล้ว
เดินเทบนข้างสะพานเนี่ยครับ
นี่เลยเหรอ
เดี๋ยวเรามีการเทให้ดูด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่สมยศเทให้ดูว่าเราใช้จริงๆ
ยังไงครับ
ใช้ยังไงนะจริงๆจะบอกว่า
นะคะ
เอาเลยนะ
การันตีอยู่แล้วว่า
แปลเลย
กุ้งพี่สมยศเนี่ยคือเลี้ยงแบบง่ายๆจากที่คุยมาก่อนล่วงหน้าแล้วเอาไหนพูดให้เขาฟังนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ฟังนิดนึงว่ามันง่ายขึ้นยังไงเมื่อก่อนมีปัญหายังไงบ้าง ก่อนที่ใช้
ของผมตอนนี้นะครับผมก็เลี้ยง เช้ามาผมก็ลงเทป้าพลัดไปหนึ่งสอบ
อืม
แล้วก็ ดูดขี้เสร็จพอตอนเย็นผมก็ลงอีกหนึ่งกระสอบ
อืม
แล้วก็หัวค่ำ ผมก็ลง จุลินทรีย์หนึ่งถัง
อืม
แล้วก็ลงปูนร้อนไม่หนึ่งก็สองกระสอบ
อ
จบ
อืม
ืม
เท่านี้แหละครับ
ก็ดู
แค่นี้เลยง่ายๆเลยนะ
ง่ายเลย ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวนี้ก็คือตัวอื่นหลายๆตัวไม่ได้ใช้ละใช้อยู่แค่3อย่างมีอะไรบ้างนะคะ
ครับผม ใช้สามอย่างนี้ครับ
ก็คือ
เทก้าพัด
อ่า
แล้วก็ปูนร้อน
อ่า
แล้วก็จุลินทรีย์
แค่นี้เลยก็คือเป็นการเลี้ยงกุ้งแบบปลอดสารด้วย
ครับ ครับผม
นะคะ
ครับ
งั้นเราไปดูกันในตอนที่หวานไทยเอ็กตร้าพลัสดีไหมคะ
ได้ครับ ได้
วิธีการใช้ง่ายๆไปดูกันเลย
โอเค